สวัสดีครับชาว เอ็ม ซี และแก๊งสเตอร์ทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมริวร้าน RyuBikeBig นะฮะเรามีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับนั่นก็คือรุ่น Yamaha Bolt R เก้าห้าศูนย์ ปี สองพันสิบแปด นะครับผม คันนี้เป็นตัว เอ บี เอส แล้วนะครับผมนี่จัดทรง Club Style มาเต็มลำนะฮะ สำหรับพี่ๆชาว เอ็ม ซี คนไหนนะครับที่กำลังมองหารถไว้ออกทริปนะฮะวิ่งกับเพื่อนๆคันนี้บอกเลยว่าไปขี่นี่หล่อแน่นอนนะครับ คันนี้มีเล่มและชุดโอนพร้อมหมดเลยนะครับผม รถเลขไมล์อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าโลนะฮะและที่สำคัญนะครับคันนี้ service รอบ สามหมื่น โลมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับเลขไมล์นะฮะ สามหมื่นแปดพัน โลนะฮะ service ให้แล้วเรียบร้อยคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับมาลองฟังเสียงท่อตัวนี้กันนะครับ พร้อมใช้นะครับผมเดี๋ยวเราลองเบิ้ลนะฮะ รถคันนี้นะฮะบอกเลยว่าโคตรคุ้มใครได้ไปนี่พร้อมหล่อเลยนะครับสำหรับสาย Club Style นะครับผมคันนี้นะฮะรถโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีพวกริ้วรอยบ้างนะฮะตามอายุตามการใช้งานนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักๆใดๆนะครับผมนี่ผมให้ดูริ้วรอยดีกว่านะครับริ้วรอยก็อาจจะมีทั่วไปนะครับรอยขีดข่วนบ้างนะฮะตามอายุนะครับนะเพราะว่าเป็นรถใช้งานเนาะคันนี้นะครับก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ นี่นะฮะเราก็จะให้ดูนะครับ จะมีตามสภาพนิดหน่อยนะไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับคนที่หารถไปใช้งานนะฮะแล้วไม่ได้ซีเรียสเรื่องตำหนิว่ารถมันต้องกริบอะไรขนาดนั้นเนี่ยคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่าพวกร่องรอยที่มันมีตามตัวรถเนี่ยไม่ใช่อ่าใช่ว่ามันจะเก็บงานไม่ได้นะครับอย่างพวกนี้ฮะรอยสีร่อนๆนิดๆหน่อยๆนะครับนะไม่น่าเกลียดนะครับนะ พวกนี้จริงๆมันสามารถเก็บงานได้หมดเลยนะฮะแต่ว่าเราขายกันราคาคุ้มๆเราๆไปเลยนะครับสำหรับตัว เอ บี เอส ทรงนี้นะครับคันนี้นะฮะเป็นตัว เอ บี เอส นะครับผมติดปกติหมดเลยนะฮะราคาผมขออนุญาตขายราคาพิเศษมากๆเลยนะฮะเพียง สอง แสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมนี่จากเงินสดจากเงินผ่อนจัดมาเลยนะครับผมเงินสดลดได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็คุยกันได้นะฮะใครสนใจคันนี้นะครับโทรเลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม หก นะฮะเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรติดต่อและเป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับผมหรือใครจะ add ไลน์มาก็ อาร์ ไอ วี หนึ่งศูนย์เก้า นะครับบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้หล่อจริงๆนะฮะเรามีตัวยึดป้ายทะเบียนให้ด้วยนะแต่ว่าอันนี้ผมถอดออกเพราะว่ามันดูเท่กว่านะครับนะลืมลืมรอยลืมไปมันมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับนะนิดหน่อยไม่น่าเกลียดนะครับพวกนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะอาจจะมีรอยบ้างนะครับเอาละครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะใครใครชื่นชอบอย่าช้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย